ไอ้วันนี้มา แก้ไขอาการของ เครื่องซักผ้าบอ ถังปั่นแห้งบอปั่นครับผมแล้วมาเช็คกันว่ามีตัวไหนเสียนะครับผม เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กให้เบิ่งครับ นิ่งครับผม ถังบอปั่น ยึดไว้ แกะน็อตผมได้แกะแล้วนะครับผมน็อต หาสาเหตุนะครับเห็นสาเหตุแล้ว นี่ครับผม
คือ
สาเหตุสายไฟขาดหนูกัดครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยว
พอดีเลยหนูสิเอาไปให้เลาเบิ่ง
เดี๋ยวสิมา
ป๊า ดโถ
แก้ไขครับผม ทำการแก้ไขต่อสายไฟแล้วก็สิลองเสียบเบิ่งครับผม
สรุปว่าหนูกัดแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ คือสูนให้มันแท้วะ
หนูกัดแล้วก็ มันมีเดือยล็อกออกอย่างนะครับผม ครับ สายไฟขาดครับผม ข้างล่าง สายไฟขาด ข้างล่างไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรครับผม สายไฟปกติ
อืม โอเค
เดี๋ยวมาทำการต่อสายไฟเนาะครับผมเดี๋ยวสีลองประกอบเบิ้งครับผม เอาไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะอะไรบอก
เออ
เอาครับผมเดี๋ยวจะได้ปักกี้ต่อสายไฟครับผม เออ สายไฟขาดตัวนี้ต่อเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวตัวนี้ครับ หอนยัง หนูเขาไปกัดไปทำลาย ไปหมดเลยเบิ่งดีโดนบ่เฮ็ดร่างไว้นำ พื้นที่น้อยๆ บ่อยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปตัดต่อเอา
อืม
ตัดต่อกับตัดต่อเอง
อืม
มันมีหมองว่าง นี่ ถ้าบ่ใส่น้ำยามันบ่จับง่ายๆ
เขาเอิ้นว่าอิหยัง ไอ้เชื่อม
เชื่อมครับ บ่เชื่อมมันโอกาสมันสิหลุดได้ เชื่อมให้มันแน่น เนี่ย ต่อนี่ก่อน ตัดนี่ก่อน เข้าหมดใส่กัน มีหลายอาการถังปั่นบ่ปั่น มัน อาการหนึ่งก็ผ่าเข้าไปอัดไอ้พันอันนี้มัน
พันหม้องเครื่องปั่น
พันแกนมันก็เทให้ แกนฝืดแล้วก็
อืม
มอเตอร์บ่มี แห้งปั่นให้ ดูกัน ครับผมเลยมา ทำความสะอาดหน้าสัมผัสครับผมมันดูสกปรกหน่อยหนึ่งครับผม ไอการทำความสะอาดโดยกระดาษทรายครับ กระดาษทรายเบอร์พันครับ เห็นว่า ขัดยากหน่อยมันอ่อน โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบนะครับผม ใส่สายไฟครับ
อืม ขอให้ได้
ครับผม ประกอบแล้วเราจะเทสดูครับว่าโอเคไหม เดี๋ยวขอปลั๊กตรงนี้หัวแรกออกก่อนครับ ของลงก่อน ทำการเทสนะครับผม หมุนแล้วครับผม
โอ้โห ช่างเก่งมาก
ทำงานได้ครับผม จะปิดเปิดให้ดูครับผม โอเคครับ
อื
ครับครับผม
มโอเคค่ะสำเร็จแล้ว
ครับ คลิปซ่อมเครื่องถังปั่นเครื่องซักผ้าก็ไว้แค่นี้นะครับผมครับขอบคุณครับผม
อ่าค่ะ